เท่าหัวแม่มือพอละ กำลังเดือดเลยครับ นี่ อือหือ ไป หอมแล้วดูเลยว่า ของผู้เทงโทเนี่ยว่าของผู้เทงโท <laughs>
มาแล้วครับ
เราจะมาทำปลาไหลต่อ
ครับ
ทีนี้ก็ ที่การทำปลาไหลละเดี๋ยวล้างให้สะอาดก่อนนะ บ้า เอาได้อยู่แล้วเนี่ยหมอเนี่ย ใหญ่เลยเนี่ย
เต็มเต็มเคียงเลยครับ
เต็มเขียงเลย อันนี้ตัวน้อยๆ
ตัวน้อยนี่ก็ ไม่น้อยนะครับ
ไม่น้อยเท่าไหร่ใช่ไหม
ปกติถ้า ที่ที่ไปมาก็คือถ้าประมาณนี้ก็คือว่าใหญ่สุดแล้วอะพี่ใหญ่สุดแล้วคือประมาณนี้ก็ถือผมผมว่าใหญ่แล้วอะครับ
ใหญ่สุดแล้วใช่ นี่ยังใหญ่ขึ้นมาอีกนะยัง
อันนี้ผมเจอหัวโอ้ผมเจอแค่หัวนี้โอ้ย
ใหญ่จริง
โอ้ผมไม่กล้าพี่พี่เตี้ยบอกเฮ้ยช่วยจับหน่อยดิช่วยจับหน่อยดิ
อ่า บอกแค่จับเลยโอ้โหมันดึงมันโยกอยู่ไงจริงๆมันจะเอามันไม่ได้
เต็มกระมังครับสองตัว
สองตัวโอเคครับ เราจะทำเอาขี้เพี้ยมัน เสร็จสิ้นแล้วเนาะ ผ่าอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนี่ขี้เพี้ยล้วนๆครับทีนี้น้ำกำลังเดือดครับเราจะสวดเลย
ครับ
มาน้องเปิ่ง มา เราจะสวดเลย ไปใส่
กำลังเดือดเลย
อันนี้ก่อน ใส่ไส้ก่อนนะ
ครับ
อ้าวชวบ ลงไป นี่เลยหัวท่อนหัวทวบ
หัวครับ
สวบ สวบ อืม นี่
เดือดให้พลักเลยครับน้ำ
อือหือ อืม โอเค อ้าวเดี๋ยวอันนี้วางไว้นู่นก่อน ทีนี้เราจะมาใส่อันนี้ เราจะมาใส่เครื่องเทศแล้ว อ่าสมุนไพร เครื่องปรุงอะเนาะโอ้ ทำไมมันปลิวไปได้อันนี้ใบใบยี่หร่า
ยีราครับ
อ่านี่ยี่หร่าครับ ยี่หร่าใส่เข้าไป ใบยี่หร่า นี่ผักไผ่ใบยี่หร่า แล้วก็ ใบเชื้อพลู
ไม่เชื่อพู
อ่าใบเชื้อพลู ผักไผ่ใบเชื้อพลูกะเพราแดงกะเพราขาว รวมสองกะเพราเลย นี่กะเพราแดง นี่เชื้อพลู ใส่ไปก่อนสวดทีหนึ่ง เชื้อพลู กะเพรา ใบยี่หร่าดีปี ผักชีฝรั่ง แล้วก็ จะตามด้วยมะขามเปียกอีกนิดนึง
ครับ
ตัดคาว ดูครับ อืมเห็นไหม กลิ่นเริ่มออกแล้วครับ เริ่มหอมแล้วพี่น้องเลย คุณผู้ชมครับดูครับปลาไหลเริ่มเนื้อเริ่มขาวนะ นี่เริ่มขาวแล้ว แต่ยังไม่สุกนะครับแต่ยังไม่สุก
ครับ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 
เดี๋ยวต้อง
หอม
ต้มอบไว้พักหนึ่งครับผม
หอมแล้ว
อบไปสักพักหนึ่งก็จะโอเคแล้วล่ะ พอก่อนเดี๋ยวเติมเกลืออีกที น้ำปลานี่ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่สู้เกลือไม่ได้ เดี๋ยวกระปุกเกลือก็เออนั่นแหละมา เดี๋ยวชิมดูก่อนสักหน่อยหนึ่งนะอืมกำลังเนื้อแตกเลยดู อืม ละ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  แม่ขอเลยมา
อ่า เหล้าขาวสักเป๊กครับพี่
โอ้โห แซ่บหลาย เก็บไว้ก่อนเนาะอบอบไว้สักพักนึง
ครับ ครับ
โอเค สวัสดีครับ
ครับ
เตี้ย Channel วันนี้อยู่กับน้องเปิ่ง
ครับ
นะไปเมื่อตอนบ่ายนี่ไปหาปลาไหลใหญ่มาเนาะพอไปพอก็ได้ตัวใหญ่ แล้วก็กลับมาต้มขี้เพี้ยเลยครับต้มขี้เพี้ยปลาไหล เดี๋ยว ชวน คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะ กินต้มขี้เพี้ยปลาไหลกับผมครับแล้วก็สหายของลุงเตี้ยใครอยากกินต้มขี้เพี้ยบ้างเนี่ยต้มแซ่บขี้เพี้ยปลาไหลเห็นไหม นี่ครับ อ่าอันนี้ชิ้นหนึ่งชิ้นตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้
ด้วยเผ็ดไหม
นี่ครับ
เผ็ด
นะ
เผ็ด
อ่า อันนี้ อันนี้มาใส่จานนี้ดีกว่าอันนี้จะตักน้ำมัน
ครับ อ่าครับ
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับแล้วก็สหายรักของลุงเตี้ย
นิดเดียว
นะ
อร่อยเผ็ดอร่อย
นี่คือต้ม ขี้เพี้ยปลาไหล
ไม่หอมเหรอปูไม่หอมเหรอ
ขี้เพี้ยปลาไหลนี่
ปานหอมไหมครับหอมม
หอมดิ
มีดีมันด้วยดีมันก็อยู่ในเครื่องใน
าก
ไปตกกันแน่เลย
เนาะ ดีนี่หวานขม แซ่บหลายเด้อพี่น้องเลย
อ่าหอมครับน้ำยังข้นนะครับ
ไปหามา สดสด สดสดฮ้อนฮ้อนน้ำหอมก็เพิ่งจะต้มแล้ว
อ่ะดูดิบอกดิ ดูนะครับ <coughs> เดี๋ยวปูจะ
นะครับน้องปูน้องปูหลานครับ
ลองดูนะครับ ร้อนร้อน
หลานลูกลูกลูกชายน้องเปิ่ง ชิมแล้วฮะชิมแล้วเป็นยังไงบ้างลูกแซ่บไหม
อ่ะ <coughs> อย่างร้อนอยู่
ยังร้อนอยู่ยังร้อนอยู่เป่าหน่อยเป่าหน่อย
อ่ะดูกล้องด้วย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 
เป่าหน่อยเป่าหน่อย
อ่าร้อนร้อนจากหม้อเลยครับ พอลองกินดูอ่ะพี่ปานลองตักดูดิครับ
ตักได้เลยลูกชิมเลยชิมเลยนี่ ชิมได้เลย
เผ็ดเผ็ดแบบ
จิ้มหน่อย
เผ็ดแบบแซ่บอ่ะ
นี่
หืม
ลองลองดู ชิมน้ำก่อนนะ
เผ็ดเหรอ
นิดนึงพี่ปานกินเผ็ดได้อยู่แล้ว
อืมเปิดลองชิมน้ำดู
ครับ
นัว อะไรละละละ
อร่อยครับ
ต้มขี้เพี้ย
อื้อหือ
อร่อยเขาเพิ่งครับอร่อยดี
สหาย ขี้เพี้ยปลาไหลครับ
อืม
ไม่เป็นไม่เป็น
มันไม่เผ็ดเกินไป
ไม่เป็นตอน
สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
หายเลย กินนิดเดียวก็เผ็ดแล้ว
คุณผู้ชม สหายรักของลุงเตี้ย นี่แหละครับ อ่าไส้ปลาไหลเนาะเครื่องใน ดีมันอยู่ที่ไหนเอ่ยน้องเปิง ดีปลาไหลอยู่ตรงไหนไม่รู้ อะไรล่ะล่ะ บุ๋ยลอกว่า
ไส้ปลาไหลนะ
อืม
ดูดิปลาไหลตัวโล่เลย
กินที่ลูกลองดูครับ สหายรักครับนี่ไส้มันจริงๆครับไส้มันเนี่ยตัวบิ๊กครับตัวนี้
นายปุ๊กเขาลองดูมาก เขาปัง เขาปังลองดูมาก
อืม
ขอไส้หน่อย
นี่ไง
อร่อยเปล่า
ไป มันจริงๆดีมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ดีอยู่ตรงนี้
อืม ไปหามาแซ่บเหลือเกินครับสหาย นะ
อยู่ทางนี้
ชิม ต้มขี้เพี้ยปลาไหลวันนี้น้องเปิง ก็มาแล้วชิมกันคุณแว่นไม่ได้ชิม สำหรับเพื่อนๆ
อ่ะแล้วเร็วดิ
สหายรักของลุงเตี้ยนะครับ
กินได้เลย
คลิปนี้คลิปต้มขี้เพี้ยปลาไหลเนาะต้มแซ่บขี้เพี้ยปลาไหลไปหาได้มาเมื่อเย็นนี้
อืมของปัน
นะครับ
ของปัน
สำหรับคลิปนี้ก็จะจบแค่เรากินแซ่บแค่นี้เนาะคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ นะครับอย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้ลุงเตี้ย Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับโอซูราไซ